สวัสดีครับ วันนี้ช่องวินและจินฟาร์ม จะนำสาระดีๆในการเลี้ยงวัวและการทำเกษตรแบบใหม่มาฝากกันอีกนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง เลี้ยงวัวท้องอย่างไรให้อ้วนและสมบูรณ์ นะครับ โดยไม่ให้มันขาดแร่ธาตุ เวลาคลอดลูกจะได้ สมบูรณ์แข็งแรงทั้งแม่และลูกนะครับ ผม จะเล่าจากประสบการณ์ จริงที่ผมเลี้ยงมานะครับ คอกวัวของผมเนี่ยมันจะมีอยู่2ที่ คือที่แรกก็คือที่ลำปางนะครับ ลำปางเนี่ย ก็จะมีวัวอยู่ประมาณ เกือบ20ตัวนะครับ ต้องฝูงจะเป็นบราหมันทั้งหมดนะครับ ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือที่พัทลุง ที่ผมอยู่ที่คอกวัวที่พัทลุงก็คือ ผมเลี้ยงไว้4ตัวนะครับ ที่ตัวนี้ผมจะดูแลเอง ครับส่วนที่ลำปางก็ให้ทางพ่อตาและแฟนเป็นคนดูอยู่นะครับ ผมก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นะครับวันนี้เรามาคุยกันว่าเลี้ยงยังไงให้วัว แม่วัวท้องของเราสมบูรณ์ พร้อมที่จะคลอดลูกนะครับ ตัวนี้เป็นแม่วัวสาวนะครับ แม่วัวสาวท้องแรก สูงประมาณ140บวกนะครับนี่ขนาดเป็นแม่วัวสาวตัวนี้เป็นแม่พันธุ์บราหมัน ส่วนตีสีเหลืองๆทองๆนู้นก็คือเป็นแม่วัว เป็น วัวแม่สาวเหมือนกันเป็นวัวพันธุ์พื้นเมืองทางภาคใต้นะครับ เป็นแม่วัวชนตัวนี้แต่ผมเอามาผสมกับบราหมัน เพื่อจะปรับโครงสร้างให้ได้ ลูกที่สูงขึ้นอีกหน่อยนะครับ สูงใหญ่ ตัวนั้นก็ท้องอยู่ประมาณ2เดือนกว่าๆนะครับ2เดือนนิดๆผ่าน3รอบไปไม่กี่วันนี้เองนะครับ ตัวนั้นก็ท้องเหมือนกันนะครับ ผมจะใช้วิธีการเลี้ยงก็คือผมเลี้ยงแบบปล่อยในทุ่งนานะครับผมล่ามไว้ ในทุ่งนาให้มันกินตอนกลางวัน นะครับ เขาจะได้แทะเล็มเพราะว่าวัวเป็นสัตว์ประเภทแทะเล็มหญ้าอยู่แล้วครับถ้าเราขังคอกอย่างเดียวก็ เราเหนื่อยกับเรื่องตัดหญ้าตัวนี้ผมจะเอากลางวันมาล่ามไว้หลังบ้านนะครับ ในทุ่งนาจะมีหญ้าอยู่ เขาก็แทะเล็มของเขาไปเรื่อยๆนะครับ นู่นก็จะเป็นอีก2ตัวตัวนู้นจะเป็นสายพันธุ์ ตัวสีแดงนั้นก็คือเป็นลูกผสมรามันส่วนตัวสีขาวนั้นก็เป็นสายพันธุ์ชาลูเล่ เป็นวัวสาวเหมือนกันนะครับตัวนั้นยังไม่ผสมนะครับยังผสมไม่ได้ ผมก็มาเลี้ยงไว้เหมือนกันมาผูกไว้ นะครับให้เขาเดินและเล็มหญ้าแล้วก็นอนเล่นของเขาไป นะครับ ส่วนตอนกลางวันประมาณเที่ยงๆผมก็จะเอาน้ำมาให้เขากินนะครับ ให้เขากินเพราะว่าอากาศมันร้อนทางใต้ตัวนี้อากาศร้อน แปรปรวนบ่อยนะครับเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อนนะครับผมก็จะปล่อยเขาแทะเล็มของเขาตามประสาไปเรื่อยๆนะครับ แสงจ้าไปไหนโทษทีครับ นะครับเขาก็จะกินอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ เพราะว่าเขาได้เดินออกกำลังกายด้วยแม่วัวน่ะพวกนี้ถ้าเขาได้เดินออกกำลังกายอย่างนี้เวลาคลอดเขาจะคลอดง่ายนะครับเดี๋ยวตอนคลอดผมก็จะทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับ นะครับแล้วก็ปล่อยเขาแทะเล็มไป เขาก็แทะเล็มของเขาตามภาษาของเขาพอเขากินอิ่มเขาก็จะนอนพัก นะครับพอถึงเวลานึงเขาหิวเขาก็ลุกขึ้นมาแทะเล็มต่อช่วงนี้จะดีหน่อยจะมีหญ้าอยู่นะครับหลังบ้าน เนี่ยก็คือ ส่วนตอนเย็นเนี่ยตอนนี้ผมกำลัง จะเดินเอามาวัวเข้าคอกนะครับเขาก็ยังแทะเล็มของเขาก่อนเข้าคอกครับ เขาแทะเล็มภาษาเขาแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็น ยืนเล่นมากกว่ารอให้ผมมาเอาเข้าคอกเพื่อจะไปกินหญ้าในคอกอีกทีเขาจะรู้นะครับสัตว์พวกนี้ก็จะรู้เวลา เขาก็ไม่ค่อยกินละช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยเขาก็จะรอไปกินในคอกอย่างเดียวละ เขาก็แทะเล็มเล่นของเขาไปเรื่อยๆนะครับ ผมปล่อยให้เขาเดินเล่นอย่างเงี้ยทั้งวัน ประมาณ 5 โมงเย็นผมถึงจะมาเอาเข้าคอกนะครับ ผมก็ ก่อนจะเข้าคอกก็ให้เขาเดินเล่นของเขาไป ครับ แทะเล็มของเขาไปเรื่อยๆนี่แต่ก่อนเข้าคอกนะครับ ก็ยังจะมาแวะอยู่หน้าคอกอีกนิดหน่อย นะครับวันนี้ มาแวะกินหญ้าอยู่หน้าคอก เดี๋ยวก็ดึงเข้าคอกก่อนครับ เขาจะเดินตัวนี้ตัวสีทองนี่เดินละ เดินเข้าคอกครับคอกตัวเองจะรู้ว่าคอกตัวเองอยู่คอกไหนก็จะเดินเข้า คอกตัวเองไปนะครับ ผมเลี้ยงแบบ คอกละตัวนะครับผมแยกกันเขาจะได้ไม่วุ่นวาย เนี่ยครับพอตกเย็นมาผมก็จะตัดหญ้ามาให้เขาอีกทีให้เขากินในคอกตอนค่ำตอนเย็นตอนค่ำอย่างเงี้ยครับเขาก็จะอิ่มแล้วก็มันก็จะทำให้วัวอ้วนนะครับ ไม่ผอมนะครับ มีคนเคยถามสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผมเลี้ยงวัวไม่ผอมผมก็ผมตัดหญ้าให้เขากินทุกตอนเย็น ครับบางวันค่ำๆผมก็เสริมฟาง ให้เขากินอีกรอบนึงเพื่อ เวลามีวันไหนผมตัดหญ้าอ่อนมาเยอะผมก็จะให้เขากินฟางด้วยนะครับกันท้องอืดไว้ นะครับแล้วผมก็จะเสริมแร่ธาตุแร่ก้อนนะครับ ในคอกของผมนะครับ จะมีแร่ก้อนไว้แขวนไว้ทุกคอกนะครับ มันจะมีทั้งหมด3คอกเดี๋ยวจะมีคอกไหนจะพาไปชมนะครับ เขาก็จะพอเรากลับเข้าคอกมาเขาก็กินหญ้าที่เราเตรียมไว้ให้เขาอีกรอบเขาก็จะอิ่ม นะครับ เขาก็จะอิ่ม จนถึงรุ่งเช้า เขาก็จะไม่ผอมนะครับวัวพวกนี้ถ้าเราเลี้ยงก็อย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเราให้เขากินแต่กลางวันมาแล้วแล้วพอเข้าคอก ก็ไม่ได้เอาหญ้าให้เขากินนะครับ เขาก็ไม่อิ่มนะครับ เพราะสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องตอนคืนก็ต้องเคี้ยวเอื้องอีกรอบนะครับ แล้วผมก็จะก่อไฟไล่แมลงไล่ยุงไว้ด้วยนะไฟผมมาก่อทั้งวันนะครับ เพราะว่าจะได้ดับกลิ่นเรื่อง กลิ่นในคอกด้วยจะไม่มีกลิ่นนะครับ ครับผมจะมี พอถึงเขากินหญ้าเสร็จเขาก็จะมาเลียก้อนแร่ก้อนนะครับเป็นแร่ธาตุเสริม พวกแคลเซียมพวก AD3E อะไรของเขา เป็นแร่ธาตุที่เขาขาดไปนะครับเขาจะมาเลีย เพื่อเสริมให้เขาอีกทีเขาจะยิ่งสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ เพราะเวลาวัวท้องเนี่ยมันจะดึงแร่ธาตุจากแม่ไปนะครับไปบำรุงลูกมัน นะครับอีกคอกหนึ่งไอ้สองตัวนี้ก็จะอยู่อีกคอกนะครับเขาจะกินหญ้าของเขากลับเข้าคอกมาผมจะเอาหญ้าให้เขากิน ทุกคอกนะครับทุกตัว เขาถึงอ้วนสมบูรณ์ดีนะครับ ดูนะครับน่ารักพวกนี้ เขากินหญ้าของเขาไป แล้วผมก็จะก่อไฟเอาไว้เหมือนกันนะครับคอกนี้ ไล่แมลงไล่ยุงในตอนค่ำนะครับมีแร่ธาตุแขวนไว้เรียบร้อย นะครับ เขาก็จะกินของเขาอย่างมีความสุขนะครับ ถ้าเราต้องการเลี้ยงวัวให้อ้วนสมบูรณ์ เราก็ต้องขยันหน่อยนะครับตัดหญ้าให้เขากินด้วยหรือไม่ก็ถ้าไม่ตัดหญ้าก็เสริมฟางให้เขาไปนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชม แล้วก็ฝากกดติดตาม ช่องวินและจิน ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ จะได้นำสาระดีๆ มาฝากกันอีกนะครับขอบคุณครับ